สวัสดีครับ นี่ครับ สิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ ที่จูนแวคคัมครับอ่าเดี๋ยวมาแกะดูหน้าตากันแล้วก็มาดูกับของที่ผมทำเองนะ มาดูกันว่ามันจะ แตกต่างยังไง นี่เลย นี่ก็ขนส่งมาก็ค่อนข้างจะดีนะ ไม่มี แตกหักอะไรนะครับ เลนไม่แตก อืม ทีเลยครับ นี่เลยครับที่ผมต้องการนะครับ ที่ผมต้องซื้อทั้งชุด เพราะว่าผมต้องการตัวนี้ครับ นี่ คืออันนี้ เห็นไหมฮะเพราะว่าผมหาทองเหลืองไม่ได้แล้วก็มันต้องซื้อหลายอย่างไง คือรวมๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกัน อันนี้คือของที่ผมทำนะครับ นี่ อันนี้ที่ผมทำเองแล้วก็มีก๊อก คือตอนนี้พร้อมจูนเลย จริงๆผมจูนของผมก็ได้นะ เพียงแค่มีตัวนี้อย่างเดียว แล้วก็ของเขานะ นี่ นี่ของเขาเกจะอยู่ตรงกลางเริ่มที่ตรงกลางผมจะเริ่มที่ทางขวา ผมไม่รู้หรอกว่ามันใช้งานยังไงนะ แล้วเขาก็มีอันนี้มาให้ นี่ตัวปรับเร่งฮะ แต่ตัวปรับเร่งเนี่ยของผมดีกว่าแน่นอนมาตรฐานกว่า ของเขามันเป็นเหมือนที่ปรับเร่งแบบว่า ของตู้ปลาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีสาย สายเนี่ย ผมดูจากคนที่เขาใช้จริง ๆ มันน่าจะอ่อนนะ ซึ่งสายของผมเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วครับ สายทนแรงดันลมนะครับ ทนแรงดันลมได้ กี่บาร์ ไม่รู้อะผมซื้อมามาอัพต้นส้มนะ คือมันแข็งกว่าแน่นอน นี่ก็มีที่เขามาให้ และนี่ของแถมอะไรก็ไม่รู้ครับ หมดละมีแค่นี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำการจูนกัน อ๋อนี่ครับ เรียบร้อยประกอบเสร็จแล้วหน้าตาสองชุดดูครับความแตกต่างนะ นี่ทางขวาเนี่ยที่ผมประกอบเอง อันนี้คือของสำเร็จนะครับ ก็ดูจากที่เขาจูนๆกันนะสายที่เขาให้มาเนี่ยมันน่าจะแฟบ คือมันดูดจนแบบแบนเลยนะแต่อันเนี้ยผมจะต้องลองก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะแบนจริงไหมครับ ก็เดี๋ยวมาทดลองกันเลยดีกว่าครับอย่ารีรอ นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะจูนนะ เดี๋ยวเราก็มาถอดโค้งเบาะออกก่อนครับ เพราะว่า อ่ามันจะต้องล้วงเข้าไปขันอะไรในเนี้ย มันจะได้ทำงานง่ายๆฮะเห็นง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้เบาะมันทับคาบูไปสองลูกครึ่งหนึ่งเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาถอดโค้งเบาะกันก่อน นี่ครับเบาะถอดออกมาแล้วนะครับเนี้ยตอนทำทำอย่างนานนะ ตอนถอดถอดอย่างง่ายครับเพราะว่าผมทำให้มันถอดง่ายครับ ถอดในชิ้นเดียวเลยไม่ต้องถอดเยอะแต่ตอนใส่ ประกอบใส่ทีแรกครับอย่างเยอะ โอเคก็นี่ครับ เดี๋ยวเอากองออกก่อน ก็เดี๋ยวมาลองติดเครื่องในแบบเดิมๆดูก่อนนะ เพราะว่าต้องแก้ตรงนี้ก่อนผมไม่เคยจูนมาก่อนด้วยครับไม่รู้ว่า มันจะความแตกต่างเป็นยังไงนะ อ่ะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูในแบบเดิมๆก่อนนะครับนี่ คือแบบมัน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 เดินไม่ได้ไง มันติดนะแต่ว่ามันต้องโชกตลอดครับ คือมันต้องโชกตลอดครับมันเร่งได้นี่คือผมโชกนะ เนี่ย เนี่ย คือมันช่วงโชกตลอดครับเดี๋ยวมาลองต่อไปข้ามดูกันครับแต่ผมจะใช้เนี่ยคือจะใช้ของ อ่าของสำเร็จดูก่อนนะครับ เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรดีเพราะว่า มันเกมันแบบว่าไม่รู้ดิ สายเสยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เขาบอกที่ให้มาเนี่ยคือมันใส่กับสายใหญ่ไง ซึ่งสายของผมมันเล็ก มันก็น่าจะยัดไม่เข้าก็เลยเดี๋ยวเอาของเขาเลยดีกว่าสายใหญ่เดี๋ยวของเราเนี่ยเก็บก่อน อ่า ก็เดี๋ยวมาต่อเสากันแต่ละสูบกันก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยผมหาข้อมูลใน YouTube อะไม่มีใครเขาถ่ายให้เห็นเลยนะว่ามันต่ออะไรยังไงนะผมก็โอ้โห เดาๆเอาครับมัน มันไม่มีอะไรที่แบบว่า ง่ายๆเนาะ ก็เลยเดี๋ยวต่อก่อน โอเคมาไล่กันดูนะสูบหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเขามีเดือยออกมาให้แล้วนะเห็นไหมนี่ ตรงนี้ นี่ ส่วนไอ้สองสามสี่เนี่ยมันซ่อนอยู่ครับ แล้วผมก็เห็นแล้วคือสี่อยู่นี่ สี่อยู่ข้างเสื้อ เขาจะเป็นสักลายแฉกขันอยู่ฮะแต่อันนี้ผมถอดสักลายออกมาแล้ว อืม อันอยู่ในนี้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขันจะขันจุดที่หาได้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวสั้นก็พอครับ แล้วเขาก็จะมีโอลิงนะนี่ใช้มือขันตึงๆก็พอแล้ว ขันเข้าไปอย่างนี้ ตึงๆพอครับ แล้วก็จุดที่ที่สามน่าจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ เห็นนิ้วผมไหมนี่นี่อยู่ตรงนี้แถวนี้ นี่เลย ตรงนี้สูบหนึ่งแล้วก็ สูบสองก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเขาต้องทำให้ขันสักอะไรง่ายๆนี่ตรงนี้ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่ก่อนดีกว่าครับ จะมาชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอาเกจไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าสายที่เขาให้มามันสั้น นี่ครับ อันเนี้ย ผมจะตีเป็นสูบสี่นะ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ก็คือลากสายมาเนี่ยที่สูบสี่คือนี้ สูบสามก็อยู่ข้างในนู้น นู้นนะเห็นไหม อ่ะสูบสามสูบสองก็อยู่ตรงนี้ สูบสองก็คือนี้ สูบหนึ่งก็คือนี่เลย อันนี้เลยที่อยู่ด้านนอกเลย อันนี้ง่ายที่สุดไม่ต้องใส่อะไรเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูกัน แล้วก็ดูเกจเนี่ยว่ามันแบบ ดึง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 แค่ไหนนะ ก็ครับตอนนี้ผมลองจูนเขี่ยๆดูนะ มันมันเรียกว่าไงมันเบิ้ลได้ครับ เบิ้ลได้แต่ว่ามันเดินเบาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเพื่อนมาลองดูกันนะ แล้วก็แบบติดติดยากบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันตอบยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูครับ ก็มันเบิ้ลได้นะครับ มันเบิ้ลได้สุดเสียงเลย แต่ว่ามันเดินเบาไม่ได้ครับ แล้วก็เกจตรงนี้ผมก็ลองตั้งตั้งดูแล้ว มันก็ใกล้เคียงนั่น แต่ว่าก็ไม่ได้เคียงใกล้เคียงซะทีเดียว อารมณ์มันเหมือนแบบว่าติดไม่ค่อยครบสูบอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองถามพวกกูรูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าจับไปงมก็น่าจะวุ่นวายน่าดู ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาใส่คาบูเคเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ สี่ลูกเลย แล้วก็แวคคัมให้มันเท่าๆกัน เพราะว่าเมื่อตอนที่ใส่เคเหลี่ยมอ่ะ ตอนที่มันอยู่กับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันวิ่งได้นะครับ มันวิ่งได้ สองลูกใส่สี่ลูกแล้วก็ลดมาสองลูก สองลูกก็เนียนดี เดินเบาได้ปกติ แต่ว่ารอบท้ายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเดิน สู้สี่ลูกไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวลองหาข้อมูลอีกหน่อยนึง ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมสรุปเอาอย่างนี้เลยดีกว่าครับ เปลี่ยนเลยดีกว่า เคเหลี่ยมสี่ลูกไปเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลางมกับคาบูเดิมนะ เพราะว่าผมลองตั้งแต่ตอนมันอยู่บนรถแล้ว มันก็ไม่ได้นะ ทีแรกผมกะว่าให้เออแบบใส่คาบูเดิมมันจะได้ประหยัดน้ำมันใช่ไหม แต่ผมว่ายังไงก็ต้องกินเหมือนกันแหละ ก็เลยเดี๋ยวเคเหลี่ยมไปเลยดีกว่าครับ เอาที่มันได้ได้เลยดีกว่า ยังไงมันก็กินน้ำมันอยู่แล้ว อืม ก็เดี๋ยวจับใส่สี่ลูกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวถอดคาบูเดิมออกก่อน ชัวร์เอาชัวร์ จัดจ้านด้วย แรงมาก โอเคครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อย คาบูเคเหลี่ยมสี่ลูก นี่ฮะ เรียงเป็นตับเลย แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ก็มาแปลงพวกคันเร่งต่อครับ ก็คือ เหยียบหนึ่งเส้นดึงทั้งหมดสี่เส้นนะคันเร่งนะไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแปลงง่าย โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งแล้วสำคัญคือต้องทำพวกนี้ให้แน่นหนา ท่อยางนะ ผมก็ไปเอาท่อยางของหม้อน้ำมานะ เพราะว่า มันจะยืดหยุ่นได้แล้วก็ใช้เข็มขัดของเดิม เพราะว่าบ่าขอบท่อที่มันมีให้มาเนี่ยมันสั้นเหลือเกิน ก็เลยต้องใช้ท่อเดิม ก็ไม่รู้ว่าเวลาขี่เนี่ยมันจะเขย่าหลุดไหมนะ แต่ถ้าเขย่าหลุดจริงเราก็ต้องหาเข็มขัด ใหม่ครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันยันกันแล้วเห็นไหมฮะ นี่มันยันกันแล้ว อ่า โอเคครับเดี๋ยวมาทำคันเร่งแล้วก็ ทำระบบน้ำมันต่อ ไป อ่าครับเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวคันเร่งผมยังไม่ได้ทำนะแต่เดี๋ยวผมจะมา อ่าติดเครื่องแล้วก็ดูเดินเบาว่าจะเท่ากันจะฟังเสียงมันว่าจะเนียนแค่ไหนนะ นี่ดูดูตรงนี้ ดูเกตวัดเนี่ย งานงาน ยังโหดยังโหด เป็นไงเป็นไง โอ้โหนี่ครับเสถียรกิ๊บเลยมันต้องอย่างนี้ดิ อ่าแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย โอเคโอเคสบายใจแล้วทีเนี้ย ก็เดี๋ยวมาทำคันเร่งนะคันเร่งต่อครับ มันจะได้แบบเนียนกึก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 เลยนะ โอเค ไป ทำคันเร่งต่อ โอเคครับตอนนี้คันเร่งก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผมจะมาตั้งชั่วคราวนะแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องไปยึดอยู่ข้างล่างเนี้ยอันนี้คือจะมาโยงให้เห็นกันอย่างนี้เลย นี่ มันก็จะชักขึ้นพร้อมกันครับแล้วก็ อ่าของรถกอล์ฟเนี่ยมันเร่งได้นิดเดียวครับ เราก็ต้องมาแปลงเอา คือเอาลูกปืนมากั้นไว้ฮะเพราะว่ามันจะได้เร่งได้เยอะครับไม่นั้นมันเร่งได้ไม่สุดนะครับ นี่ นี่ โอเคครับคันเร่งเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองติดเครื่องเลยดีกว่าดูว่ามันขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ติดเครื่องกัน น้ำมันกระจายเลยแหละ โอเคครับก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับการติดเครื่องนะ ก็ถือว่า จบไปแล้วนะกับเรื่องเครื่องเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะมา เก็บรายละเอียด ก็อ่าพวกใส่โซ่ใส่อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมา ลองวิ่งแล้วนะ ตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าทำรถฟรีๆเยอะ เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดแจงเท่านี้ก่อนแล้วก็มาเจอคลิปหน้าเก็บรายละเอียดสายฟงสายไฟอะไรให้เรียบร้อยครับ ก็จะมาได้ test หรืออาจจะ test ก่อนเดินสายไฟก็ไม่รู้นะเพราะว่าเซียนเหลือเกินโอเควันนี้ก็มาสตาร์ทเครื่องกันให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าฝากติดตามไว้ด้วยครับ คลิปถัดไปตอนวิ่งแน่นอนติดตามไว้ครับ ตื่นเต้น เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าไปครับ